ดู แปะ แกะกิโล
อันนี้น่าจะประมาณสี่โลสามโลครึ่งสี่โล
สามโลเกินสี่โลเนาะ นี่ครับปลาไนครับ ถ้าจะไข่ด้วยเนาะ
อืม
ดู ไป นี่ครับผลงานวันนี้ ปลาไนครับ ปลานิลไซส์งามๆไซส์ใหญ่เลยนี่นี่นี่เจอปลาใหญ่เนี่ย
ปากเก็ตปลาเลย
ดูเกตครับ ยิงบ่เข้า
พอเก็ตพอเก็ตตัวนั่นกับตัวนั่นกันแตกต่างกันขนาดนะ
นี่อันนี้เกตตัวนี้ฮะ
อ่าแล้วดูดูเก็ตนั่นเทียบไว้เนาะ
เราลองดูนี่
คนละเต่าแล้วเนาะ
เต้าตัว
เท่าตัวเลยนะ
ไปปิกแล้วครับ แดงละ ปลาในตัวนี้ก็น่าจะ สามโลเกินสี่โลประมาณสามโลเกินนะลองจังบ่ เฮ้กิโลเฮ้ โอ้ สี่กิโลเกิน สี่โลเกินฮะ นึกว่าจะมาถึงสี่ไข่เต็มท้องแน่ๆเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ มีน้ำเชื้อเลย ฮะ อะไร อุ้ย ดูแล้ว ชะโดนี่ก็ไซส์ประมาณ เกือบสอง นี่เท่าไหร่ สองโลพอดีอ่าน
เกือบสองอะลูก
ปลานิลสามตัวฮะ เดี๋ยวจะเผาแมลงนี่ละ เผาตัวใหญ่นี่เนาะ สามตัวมีกี่กิโล โอ้มีสามโลพอดี สองโลเก้า ปลานิลไซส์งามๆครับ ก็เดี๋ยวเอาไปเผา เอาด้านที่เป็นเกลือลงก่อนฮะ ดูวิธีเผาเกลือ แล้วก็เอาเกลือทา โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ปลาไนสี่กิโลเกิน นะครับ นี่ไขมันมัน มันมัน ตับมัน นี่ชะโดครับ เดี๋ยวจะทำการ เป็นท้องใหม่อย่างก็ซับ ซับแช่ช่องฟีดไว้ฮะ ไว้กินได้ยาวนาน เย็นนี้ก็เมนูปลาเผา เปิดฝานี่ เย็นไปแล้ว ดู โอ้ นี่ฮะ น้ำจิ้มรสเด็ด กับผักอืม ฮะ ไปกี่ข้าวกันครับ อืมอืม อืมรอรอ <laughs> มาข้าวข้าวนึ่ง พอกะ